สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับจ้ำจอจ้ำเจี๊ยวจ๊าววันนี้นะครับผมทุกคนผมก็จะพามาดู การยิง PU นะครับผมนี่ ยิง PU ระหว่างรอยต่อแผ่นนะครับผมชั้น 1 กับชั้น 2 นะครับจะยิงแนวนอนนะครับผมทุกคน ก็ จะยิงทำไม PU เป็นแบบไหนนะครับผมโอเคคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ายิงทำไมยิงเพื่ออะไรและ PU เป็นอย่างไงนะครับผม ทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูวิธีการยิง PU กันนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก PU กันสักนิดนึงก่อนนะครับผมซึ่ง PU ที่ผมว่านะครับผมมันก็จะเป็น หลอดๆแท่งๆแบบนี้นะครับบางคนเขาก็เรียก อะไรนะ ซิลิโคนไส้กรอกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ได้ยินว่าเรียกไส้กรอกไส้กรอกนะครับผมแต่ผมก็จำไม่ได้นะ เพราะว่าผมเรียกแต่ PU PU นะครับผมก็ คุณสมบัติมันนะครับผมก็จะคล้ายๆกับซิลิโคนนะครับผม ซึ่ง มันจะช่วยกันน้ำซึมอะไรพวกนี้ได้นะครับก็จะเหนียวๆยืดๆนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญนะครับผมมันจะ กระบอกที่ความจุของมันเนี่ยมันจะ ยาว กว่าซิลิโคนนะครับผม ก็เป็นแบบนี้นะครับผม แล้วจะเอาไปใช้งานยังไงนะครับผมซึ่งการใช้งานของเราก็คือมันจะมีปืนยิงนะครับผมไม่ใช่ปืนแบบ เอายิงปังๆไม่ใช่นะทุกคนเอามาดูที่สอง นี่กำลังยิงอยู่เลยนะ นี่นะครับผมทุกคน อันนี้มันก็จะเป็นลักษณะ ของปืนยิง PU นะครับผม นี่ปลายมันก็จะเป็นอย่างนี้ แหลมๆเหมือนซิลิโคนแต่กระบอกมันจะใหญ่กว่ามันจะเป็นกระบอกอลูมิเนียมนะครับผม แล้วก็มีที่กดนะครับ ก็ เราจะเอา PU ยัดเข้าไปข้างในนะครับผมเดี๋ยว ผมจะให้ดูขั้นตอน ตอนยัดตอนยิงนะครับผม ก็จะมี PU มีปืนยิง PU นะครับผม แล้วก็ ที่สำคัญนะครับผม ก็จะมี นี่นะครับผมผงซักฟอกนะทุกคน ยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะครับผมยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เอามาผสมน้ำแล้วให้มันลื่นๆคือยี่ห้อไหนไม่ว่ากันนะครับผมเอามาเพื่ออะไรนะครับผม เดี๋ยว ผมจะบอกอีกทีนึงนะครับผมว่า เอาผงซักฟอกมาเพื่ออะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูวิธีการยิงกันเลยนะทุกคนว่ามันยิงอะไรยังไงยิงทำไมนะครับทุกคนก็ ก่อนที่ จะไปยิงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูการบรรจุก่อนเลยนะครับผม บรรจุกระสุนก่อนเลยนะทุกคนตอนนี้มันก็ยังเป็นหลอดๆอยู่นะครับผมนี่ก็ได้ทำการตัดหัวไว้แล้วนะเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม คือ เวลาอันนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับมันจะเป็นแบบนี้สองหัวเลยแต่อันนี้คือตัดแล้ว แล้วก็ เวลาโดนมือเนี่ยโคตรเหนียวเลยนะทุกคน อ่ะใส่ นี่นะทุกคนก็เดี๋ยวจะเอาใส่นี่นะครับผมก็บอกมันก็จะเป็นประมาณนี้กวงๆนะครับผมข้างใน ไอ้นี่สีดำๆนี่คือมันเป็นท่อ PE นะครับผมซึ่ง ช่างเขาได้เอามาดัดแปลงใส่นะครับผมใส่เพื่ออะไรก็ไม่รู้ คือ ประมาณว่าไม่ให้กระบอกมันเปื้อน PU ใช่ไหม อ๋อความคิดดีความคิดดี นี่นะผมก็จะใส่ไปแล้วแล้วก็ จะเอาฝาครอบไปเลยนะครับผมทุกคนดู ก็บรรจุกระสุนเรียบร้อย คือ PU พร้อมนี่น้ำผงซักฟอกก็เตรียมไป1ขวดบรรจุนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาปีนขึ้นไปดู นู่นนะครับผมที่กำลังยิงอยู่เลยไป นี่กูขึ้นตัวนี้ก็ได้ นี่นะครับผม ซึ่ง จะล่วงวะ นี่นะครับผมทุกคน ตรงนี้มันจะเป็นรอยต่อนะทุกคนสังเกตดูดีๆอันนี้จะเป็นผนังชั้นหนึ่งนะครับผม อันนี้จะเป็นผนังชั้นสองนี่รอยต่อแนวตั้ง รอยต่อแนวตั้งเราจะไม่ยิงนะครับผมนี่ มันก็จะมีแบบว่าร่องๆอยู่นะครับผม นี่นะครับผมก็จะยิง คือจะยิงอุดรอยต่อที่มันลอยๆเนี่ยทุกคนนะครับ จะยิง นี่นะครับผมก็ จะยิงโดยช่าง ผู้เชี่ยวชาญนะครับผม เชี่ยวชาญจริงป่ะ <laughs> นี่นะครับผมคือมันมีรอยต่อตรงไหนเนี่ย ก็คือเราจะยิงแบบว่าให้หมดเลยนะครับผมตรงนี้ ถามว่าอ้าวแล้วตรงนี้มันทำไมถึงบิ่นถึงแตก คือตรงนี้มันบางนะครับผมเพราะว่าเขาทำแบบว่า เว้ามาให้ตรงนี้จะเป็นคานนะครับ แล้ว มันโดนอะไรนิดหน่อยมันก็แตกนะครับผมซึ่งตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะเอาแบบไม้อัดนะครับผมมาปิดแล้วก็จะเทปูนนอนชิงนะครับผมให้มันอมไปทั้งหมดเลยมันก็จะแข็งแรงนะครับผม นี่ก็จะยิงไป ลักษณะนี้นะครับผมซึ่งมันก็จะยังไม่สนิทเท่าไหร่ ต่อไปก็คือ น้ำผงซักฟอกนะทุกคน นี่ทำการฉีดนะครับผม ฉีดทำไมเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นี่ <laughs> นี่คือถ้าเกิดไม่ฉีดนี่แบบว่าติดเหนียวเต็มมือนะทุกคนแล้วออกยากด้วย ก็คือแค่ฉีดเพื่อให้เราทำการแบบแปะๆหรือลูดๆให้มันสนิทนะครับผม เนี่ย ก็เราต้องทำการลูบให้มัน ให้คือเอาง่ายๆไม่ให้น้ำมันซึมเข้าข้างในบ้านได้นะทุกคน นี่นะครับผม ก็จะลูดเนียนเลยนะทุกคนยิ่งลูดยิ่งเพลินนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะอันนี้คือลองหงายมือนี่ ไม่มีติดนะครับผมเดี๋ยวผมจะนี่มือแบบเปล่าๆไม่ได้จุ่มน้ำแฟบอะไรเลยนะ นี่นะครับผม โอ้โห แบบว่า เหนียวเลอะเทอะสกปรกมากนะครับผม นี่นะครับก็อันนี้มันก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับผม บางที่เขาก็จะใช้น้ำมัน น้ำมันดีเซลนะครับผมแต่ใช้น้ำมันมันจะเหม็นนะครับผม แล้วก็บางที่ก็จะใช้ ซันไลต์นะครับผมก็ได้แต่มันก็จะเปลืองกว่าแฟบนะครับผม ก็คือ มันอาจจะเป็นแล้วแต่ ยี่ห้อของ PU ด้วยนะครับผมว่าบางทีอ่ะ เอาน้ำมันมา ป้ายมือหรือมาฉีดแบบเนี้ย มันติดมือก็มีนะครับผมแล้วแต่ยี่ห้อ PU ด้วยนะผมว่า อาจจะมีส่วนนะครับก็ จะยิงประมาณนี้นะครับผม แล้วพอยิงเสร็จเราก็จะมาใส่ร่องแนวนอนนะครับผม ก็จะใส่ร่องเหมือนชั้นหนึ่งนะครับ แค่นี้น้ำที่ว่ามันไหล ลงมาจากผนังนะครับผมมันก็ไม่สามารถซึมเข้าไปด้านในแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่า เราไม่ทำการยิง PU นะทุกคน น้ำอ่ะ มันก็จะสามารถ ที่จะซึมน้ำฝนนะครับมันสามารถที่จะซึมเข้าไปรั่วข้างในได้นะครับผมอาจจะเปียกฝ้าเปียกอะไรต่ออะไรเขาได้นะครับผม ซึ่งอนาคตมันเกิดขึ้นได้ครับ เพราะว่าน้ำอ่ะ เอามันอยู่ยากนะครับผม ก็คือต้องทำอย่างเงี้ย รอยต่อ ทั้งหมดนะครับผมย้ำเลยนะครับทั้งหมดรอบบ้านเลยนะครับผมไม่รอยต่อแนวนอนนะครับทั้งหมดนะครับ คือจะ ยิง PU รอบเลยนะครับผม ก็มัน จะช่วยในเรื่องกันน้ำได้นะครับผมทุกคนประโยชน์ของมันนะครับก็ PU นะครับผมที่เรายิงนะครับก็ เพื่อป้องกันน้ำรั่วนั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้ คือร่องแนวตั้งเนี่ย เรา ถามว่าทำไมถึงไม่ยิง ก็คือ มันจะมี ปูนเกานะครับผมซึ่งเป็นปูนนอนชิงอ่ะเท เกาลงไปในรูนะครับผมแล้ว มัน ยังไงอ่ะประสิทธิภาพของปูนเกาอะครับผม มันจะแบบว่าทำให้ไม่มีช่องอากาศไม่มีรูไม่มีอะไรเลยนะครับผมเราเทเต็มแล้วอ่ะมันไม่สามารถซึมเข้าไปได้นะครับผมน้ำจะซึมได้ก็เนี่ยครับ คือรอยต่อแนวนอน ถ้าเรายิงไม่ดีนะครับหรือลืมยิงสักจุดหนึ่งอ่ะ ยังไงก็รั่วแน่นอนนะครับผมเพราะว่า ส่วนมากนะครับผมลูกค้าเวลาเขาซื้อบ้านเขาก็จะมาทำการ มีช่างมาตรวจบ้านนะครับซึ่งเขาก็จะใช้ น้ำเนี่ยฉีดรอบๆนะครับผมรอยต่อนะครับจะดูว่ามันซึมไหม เพราะว่า บ้านพรีคาสท์นะครับผมปัญหา ของบ้านพรีคาสท์หลักๆเลยก็คือ น้ำรั่วน้ำซึมนะครับผมจะประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้มันก็ จะ แก้ปัญหาได้นะครับผม แล้วพอ ด้านใน ยิง PU ไปแล้วใช่ไหมทุกคน แล้ว หลังจาก PU เราก็จะมาป้ายปูนใส่ร่องนะครับแล้วด้านในบ้านก็จะเท นอนชิงนะครับผมเการอยต่อด้วยนอนชิงอีกทีหนึ่ง รับรองไม่มีรั่วนะครับผมไม่มีซึม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งพอใส่ร่องเสร็จเราก็ต้องมาทา รูปซิลอีกทีหนึ่งนะครับผมกันซึมไอ้สีขาวๆนี่นะครับ นี่ อันนี้ก็จะทาทุกรอยต่อนะครับผมไม่ว่าจะแนวตั้งแนวนอนนะครับ ก็ จะป้องกันไปอีกหนึ่งชั้นนะครับผม ซึ่งทำแบบนี้โอกาสรั่วมันก็จะ แทบไม่มีเลยนะครับผมแทบจะเป็นศูนย์เลยดีกว่าครับเอาง่ายๆนี่นะครับผม เนี่ย แล้ว ไอ้ตรงบ่าที่ว่าแตกเมื่อกี้นะครับที่ผมที่เห็นอะถามว่าต้องยิงด้วยไหมพียู ไม่ต้องครับผมคือเดี๋ยวผมจะเอาไม้อัดอะ เข้าไปแปะนะครับผมเป็นแบบเลยแล้วก็จะเอาปูนนอนชิงนะครับผมเทเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกับผนังเลยนะครับผมซึ่งมันไม่มีโอกาสรั่วไม่มีโอกาสซึมเข้าไปแน่นอนครับผม ก็ยังไงก็อยู่ชัวร์นะครับ นี่ช่างของเราก็จะทำการยิงแบบนี้ทำแบบนี้นะผมไปรอบบ้านเลย ก็ จะมี PU มีปืนยิง PU นะครับผมแล้วก็ ผงซักฟอกนะครับผมที่จะต้องใช้หลักๆในการยิง PU นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า อยากให้เลอะมือก็ไม่ต้องใช้ก็ได้แล้วผมประหยัดค่าใช้จ่ายนะผมซึ่งประหยัดผงซักฟอก <laughs> นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นี่พอยิงแล้วมันก็จะแบบว่านี่นะครับผมเรียบๆเนียนๆ เป็นยังไงบ้างครับง่ายหรือยากหรืออะไรยังไงครับผมก็คอมเมนต์ลงมาพูดคุยกันได้นะครับผม ก็ จะมีหลายขั้นหลายตอนนะครับผมสำหรับบ้าน ผนังพรีคาสท์นะครับ มันก็ แตกต่างกันไปนะครับผมกับก่อฉาบนะครับ ระหว่างก่อฉาบกับผนังสำเร็จนี่มันก็ ขั้นตอนการทำมันก็จะแตกต่างกันนะครับผมแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็จะเป็น บ้านเป็นหลังเหมือนกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็น เทคนิคสำหรับ การทำไม่ให้บ้านน้ำรั่วน้ำซึมนะผมทุกคน ก็สำหรับช่างมือใหม่นะครับก็เอาไปเป็น แนวทางได้นะผมทุกคน ก็ หรือว่าใครที่ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับไม่รู้จักบ้านพรีคาสท์นะครับผมก็ เข้า มาดูมาติดตามช่องผมได้นะครับผมก็จะ พยายาม ทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับผมเกี่ยวกับ ผนังสำเร็จนะครับผมหรือว่าแผ่นพรีคาสท์นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมหรือ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆญาติๆพี่น้องดูก็ได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผม รอติดตามนะครับผมว่าผมจะ เอาเทคนิค อะไรมาฝากอีกนะครับผมสำหรับการติดตั้ง ผนังพรีคาสท์นะครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ผมดีใจมากเลยนะครับผมที่ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม